สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะ หวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ หรือว่าหวยรายวันนะคะ นะ จะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ ดูกันนะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ ศูนย์สามเจ็ด นะคะ ทุกคน ศูนย์สามเจ็ด นะคะ ศูนย์สามเจ็ด นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ